ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอิกตานิมคอมซันกับละคอมซินท่านจงพิชิตห้าประการก่อนที่ห้าประการจะมาถึงท่านนบีก็บอกประการแรกนะครับเท่าที่ผมพอจำได้นะครับให้เรานั้นได้พิชิตในขณะที่เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงก่อนที่อาการเจ็บป่วยจะมาถึง ให้เราพิชิตนะครับหรือให้เราได้ทำคุณงามความดีรีบเร่งในการทำคุณงามความดีในช่วงเวลาที่เราวัยหนุ่มสาวก่อนที่ความชราจะมาถึงนะครับเราอาจจะอยากจะละหมาดให้มันครบถ้วนสมบูรณ์แต่ตอนนี้เราสุญูดไม่ได้แล้วเรารุกัวไม่ได้แล้ว เราต้องนั่งเก้าอี้อะไรลักษณะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาวัยหนุ่มสาวก็หมั่นเพียรในการทำคุณงามความดีเยอะๆนะครับเพื่อให้เราได้ลิ้มรสคุณงามความดีและได้ลิ้มรสรสชาติของอามันอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เรานั้นได้ทำคุณงามความดีในขณะที่เรานั้นมีเอ่อเงินทองก็คือพอเพียงนะก็คือพอกินพออยู่พอกินแล้วก็บริจาคตามกำลังความสามารถก่อนที่ความยากจนจะมาถึงให้เรานั้นได้ทำในขณะที่เรามีวันเวลาว่างช่วงเวลานี้ท่านอาจจะนั่งดูโทรทัศน์อยู่เฉยๆเวลาว่างๆอันทำหนึ่งแล้วก่อนที่ความยุ่งความยุ่งเหยิงจะมาถึงมีคนจำนวนน้อยนะมีคนจำนวนมากเหมือนกันพี่น้องที่เขาเนี่ยอาจจะได้ดูในช่วงบางช่วงเวลาแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ดูเพราะความยุ่งยากจะมาถึงและให้ท่านทำในขณะที่ท่านมีชีวิตก่อนที่ความตายนั้นจะมาถึง